Target node target node ใส่เลยใส่เลยใส่เลยใส่ที่ node เลยใส่ที่ node เลย แม่ใส่ที่ node มาใส่ที่ node มาใส่ที่ node มา ใส่ที่ node มาใส่ที่ node มา damage ยัด node มา damage ยัด node มา ตั้งตรงกลางตั้งตรงกลาง node เลยตั้งตรงกลางตั้งตรงกลางเตะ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 ให้เร็วเตะให้เร็วเตะให้เร็วเตะให้เร็ว ลบแรงตรง node แล้วลบแรงตรง node แล้วลบแรงตรง node แล้ว โอเค damage ยัดมา damage ยัดมา damage ยัดมาล้มเยอะอยู่ล้มเยอะอยู่ล้มเยอะอยู่ดันเข้า node นะ3 2 1ดันเข้า node มาแล้วเบ้ทางซ้ายนะทางซ้ายของ node ทางซ้ายของ node ทับมาปูแลนให้เพื่อนหน่อยปูแลนให้เพื่อนหน่อยทับมาเลยทับมาที่ node เลยทับมาที่ node เลย ทับมายึด node ทับมายึด node ทับมายึด node ยึด node เลยยึด node เลยยึด node เลย โอเคโอเคค่ายหมดค่ายหมดก่อนตรง node อะค่ายหมดค่ายหมดตรง node อะ ตรง node ค่ายหมดตรง node ค่ายหมดตรง node ค่ายหมดขวาบนของ node อะขวาบนของเสาอะ ขวาบนเสาขวาบนเสาขวาบนเสาเตะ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  easy หมูตรงๆนะ easy หมูนะ easy หมูนะยัด easy หมูมายัด easy หมูมาด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้าหน้าตรงเลยหน้าตรงยัด easy หมูมาหน้าตรงยัด easy หมูมาเตะให้เร็วเตะให้เร็วเตะให้เร็วช่วยกันเตะหน่อยช่วยกันเตะหน่อย
กลับมาจุ๊บหน่อย
ช่วยกันเตะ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 
วิ่งอยู่ไอ้เหี้ยไกลสัตว์
ไอ้นายอยู่
โซนเราอะโซนเราแลให้ทั่วหน่อยโซนเราแลให้ทั่วหน่อย แลนแลนแลนตรงข้างล่างข้างล่างของเสาอะล่างของเสาอะแลนมาแลนมาแลนมา ชุบไปเร็วชุบไปเร็วชุบไปเร็วโอเคโยกมาทางซ้ายทะลุแล้วเดินมาซ้ายทะลุเดินมาซ้ายชุบเพื่อนแล้วทะลุแล้วเดินมาซ้ายเลี้ยวซ้ายออกมาชุบเพื่อนเร็วชุบเพื่อนเร็ว ชุบเพื่อนมาชุบเพื่อนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายมาเลี้ยวซ้ายมาแล้วหันหัวกลับมาเลี้ยวซ้ายแล้วหันหัวกลับมาเลี้ยวซ้ายแล้วหันหัวกลับมาแจนมันเข้าแจนมันเข้าแจนมันเข้าใส่แจนมาใส่แจนมาแจนมันตามเรามาแจนมันตามเรามาเห็นป่ะ ใส่แจนใส่แจนลง damage ลงตีก่อนลง damage ลงตีก่อนใส่แจนที่เสาใส่แจนที่เสามาใส่แจนที่เสามา
ไปเตะไป โอเคยัด damage ใส่ที่เสานะ3 2 1ยัดเสามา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 ลบแลนให้แล้วลบแลนให้แล้วลบแลนให้แล้วยัดเสามายัดเสามายัดเสามา ยัดเสามายัดเสามายัดเสามาโอเคทับนะ3 2 1ทับเสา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  ทับเสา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  damage ไปลึกๆเลย damage ไปลึกๆเลย damage ไปลึกๆเลย ล่างของเสาล่างของเสาล่างของเสานะ3 2 1ทับลงมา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  ทับลงมาล่างเสาทับลงมาล่างเสาทับลงมาล่างเสา ลงมาเลยเบ้เบ้ไปทางขวานะเบ้ไปทางขวาเบ้ไปทางขวาของเสาทางขวาของเสาทางขวาของเสา ขวาล่าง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 ยัดมาขวาล่างยัด
ที่ BBDZ
มา โอเคข้ามแล้วทะลุเราชิดซ้ายลงมาเราชิดซ้ายลงมาเราชิดซ้ายล่างลงมาเราชิดซ้ายล่าง ข้ามมาข้ามมาข้ามมาเราชิดซ้ายแล้วหันหัวกลับไป หันหัวกลับไปหาเนี่ยหันหัวกลับไปหาแจนหันหัวกลับไปหาแจน20 วิ20 วิท้ายหันหัวไปหาแจนหันหัวไปหาแจน โอเคสวยสวยสวยเฮ้ยอายุข้างล่างเห็นปะเห็นอายุข้างล่างป่ะเลข2อะใส่อายุมาใส่อายุมาใส่อายุมา ใส่อายุมาตรง warp อะตรง warp อะยัดอายุมายัดอายุมาตรง warp ยัดอายุมาตรง warp ยัดอายุมาล้มเยอะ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 ล้มหมดแล้วล้มหมดแล้วอายุล้มหมดแล้ว โอเคดันกลับไปนะ3 2 1ดันไปที่เสาดันที่เสาดันที่เสา ดันไปที่เสาขึ้นไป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 ดันขึ้นไปดันขึ้นไปที่เสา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  เหี้ยกำลังมันเลยเพื่อน ข้ามใส่เจ็ดยับมาข้ามใส่เจ็ดยับมาข้ามใส่เจ็ดยับมา
โอเคโอเคค้ำนะเจ็ดย้ำมานะเจ็ดย้ำมานะ3 2 1เจ็ดย้ำมาเจ็ดย้ำมาตรงตรงเลยตรงตรงเลยตรงตรงเลย ตรงตรงเลยตรงตรงเลยตรงตรงเลยโอเคดันมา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  เตะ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 ในดงเตะในดงเตะในดงขยับขยับมาตรงเสานะขึ้นมาตรงตรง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  ขึ้นมาตรงตรงเลยเดินตรงตรงขึ้นมาเดินตรงตรงขึ้นมาเดินตรงตรงขึ้นมา โอเคอยู่ตรงเสานะ3 2 1อยู่ตรงเสาเยอะอยู่ตรงเสาเยอะสู้อยู่เสาเยอะสู้อยู่เสาเยอะ โอเคพาราเข้าไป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  พาราเข้าไปพาราเข้าไปลบแรงให้แล้วลบแรงให้แล้วเข้าไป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  คาเสานะทางขวานะ3 2 1ทางขวามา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  โอเค
เราจะตีมันยังไงวะเนี่ยไอ้เหี้ย โอเคเดิน
เข้าไปตีได้นะ
เข้าตีไปได้เหรอเข้าไปตีได้เหรอพี่
กูมีพุ่งไงแต่
อ๋อโอเคเดินลงมาเดินมาเดินมาเดินลงมาเดินเดินกลับมาเดินกลับมาแจ็คกลับมากลับมากลับมามันตีไม่ได้มันตีไม่ได้
กูเข้าไปได้ที่กวาดหมดเลยนะเนี่ย
กลับมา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 รอเจ็ดยับกลับมารอเจ็ดยับ ข้ามมาข้ามทางซิกแซกมาตรงเลข2เลย move to number two number two number two เจ็ดยับมาป่ะเจ็ดยับมายัง
เอ้า วาคิลี่ลากนะบ้านเลฟนะ เตรียมขยับนะ3 2 1ขยับมาขยับมาชิดมาทางหนึ่งชิดมาทางหนึ่งชิดมาทางซ้ายชิดมาทางซ้ายชิดมาทางซ้าย ชิดมาทางซ้ายชิดมาทางซ้าย โอเคเราเข้าเลขหนึ่งเลยเข้าเลขหนึ่งเลยฟูแลนให้เพื่อนฟูแลนให้เพื่อนเข้าเลขหนึ่งกวาดนะ3 2 1กวาดมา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  กวาดเลยกวาดเลยกวาดเลยเตะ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 ด้วยเตะด้วย กวาดเตะมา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  <coughs> ให้เกียรติดวงวิญญาณหน่อยให้เกียรติดวงวิญญาณหน่อยโอเคขยับขยับมา3นะ3 2 1ขยับมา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  ขยับมามี FC น้องปัดด้วยว่ะขยับมา3 3มีคนนะ3มีคนนะโยงชุนเลยนะ3นะ3 2 1ใส่3มาใส่3มา
หมดแล้วสามหมดแล้วสามหมดแล้ว
ใส่ 3มาใส่3มาใส่3มา ใส่3มา
แล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เฮีย เตะให้เร็ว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 หน่อยเตะให้เร็วหน่อย เตะให้เร็วเตะให้เร็วมาเตะให้เร็วมาเขาอยู่ชั้นไหนกันวะพี่
เขาอยู่ตรงนี้แหละเฮีย
มาชั้น2 มาชั้น2มาชั้น2มาชั้น2
เขาอยู่ไกลแค่ตรงนี้
มาชั้น2 เอาเมื่อกี้เราข้ามหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
เดินกลับมาเลข3เดินกลับมาเลข3ประหยัดยาบอนะครับบอนี้นะ
โอ้ยสัตว์ก่อนหน้าปั๊มซะ
<laughs> เฮียเจอรีเจนเปลืองยาเดินมาเดินมาหนึ่งเดินมาหนึ่งเดินมาหนึ่งเลย เดินมาหนึ่งหนึ่งเยอะนะหนึ่งเยอะนะหนึ่งเยอะนะเป้าเลขหนึ่งนะเป้าเลขหนึ่งนะเป้าเลขหนึ่งนะ เป้าเลขหนึ่ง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  ใส่หนึ่งมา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  หนึ่งสุดอะหนึ่งสุดอะหนึ่งสุดมีหนึ่งสุดมีคิวอยู่นะหนึ่งสุดมีคิวอยู่นะ หนึ่งสุดมีคิวอยู่หนึ่งสุดมีคิวอยู่
รูไงรูมีรูมีรู
มีลูซิเฟอร์มีลูซิเฟอร์มีลูซิเฟอร์ ใส่หนึ่งสุดมาใส่หนึ่งสุดมาเดี๋ยวถามแซดโซนดีกว่า โอเคเราตั้งเลขหนึ่งไว้ตั้งเลขหนึ่งไว้รับโค้ดรับโค้ดรับโค้ดกับเลฟไว้รับโค้ดกับเลฟไว้ เฮ้ยเราอยู่ฟอนต์อะไรนะ
79
โอเคเราค้ำตรงนี้ไว้ก่อนค้ำตรงนี้ไว้ก่อน ไอ้เหี้ยซาโซนไม่ตอบเลย เรียกเขามาตบเลย stay alert สกิลเมาส์บอก stay alert แล้วนะ safe zone มีคนรอปะเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
เฮ้ยมีไปเดินมาเดินมาสกิลเมาส์เดินมาเดินสกิลเมาส์เดินมา
ไม่ออกมาแค่เนี้ย
ใส่หนึ่งใบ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  เดี๋ยวซาโซนน่าจะมานะเดี๋ยวถามเขาก่อน แลนดงเราหน่อยครับแลนดงเราหน่อยแลนดงเราหน่อยแลนดงเราหน่อย โอเคเตะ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 หมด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 56 57ตอนนี้57แล้ว81มุกเล็กนะ81มุกเล็กนะครับ ไม่เหลือ57วะไอ้เหี้ย อ่ะ62ละ รอก่อนนะรอก่อนนะรอก่อนนะโอเค run buff run buff run buff เตรียมขยับนะ 3 2 1ขยับมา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 
เดินไปแล้ว
เดินเร็วหน่อยนะเดินเร็วหน่อยนะคอขวดระวังนะคนมันไม่โหลดนะข้ามคอขวดใส่เลยข้ามคอขวดใส่มาข้ามคอขวดใส่มา ข้ามคอขวดใส่มาแล้วชิดทางด้านซ้ายไว้ชิดทางด้านซ้ายมีแจนนะแลนทับแจนแล้วเตะไปแลนทับแจนแล้วเตะแลนทับแจนแล้วเตะไป <coughs> ทับแจนแล้วเตะทับแจนแล้วเตะทับแจนแล้วเตะ โอเคใส่สามสุดนะ3 2 1ใส่สามสุดมาใส่สามสุดมาใส่สามสุดมา ใส่สามสุดใส่สามสุดโอเคเตะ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 แจนข้างหลังไว้ดิทีมซีเตะแจนข้างหลังหน่อยทีมซีเตะแจนข้างหลังหน่อยเราใส่สามสุดนะ3 2 1ใส่สามสุดมาใส่สามสุดมาใส่สามสุดมา ซีเคลียร์หลังไปที่เหลือใส่เจ็ดยับสามสุดสามสุดมาสามสุดมาพาราเข้าพาราเข้าเสกบ่อไปเลยสามสุดอะสามสุดอะเสกบ่อมาเสกบ่อมา แมงดาให้แล้วแมงดาให้แล้วในรูอะในรูอะ โอเคโอเคเตะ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 ให้หมดเตะให้หมดเตะให้หมดเตะให้หมด เตะให้หมดสามสุดเตะหมดเลยสามสุดเตะหมดสามสุดเตะหมด โอเคเตะไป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 จะไปต่อนะจะไปต่อนะเตรียมขยับนะ3 2 1ขึ้นมา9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  7มีคิวนะ7มีคิวนะ move to number 9นะ มารอ9มารอ9รอ9รอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อน โอเคเดินมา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 ใส่เลยนะ3 2 1 7มา7มา7มา ใส่มาใส่มาคิวแล้วเนี่ยมอนจีมอนจีใส่มอนจีมาใส่มอนจีมาใส่มอนจีมา ทับแรงๆหน่อยทับแรงๆหน่อยทับแรงๆหน่อยมาลึกเลยมาลึกเลย โอเคเตะเตะให้เร็วเคลียร์แลนด้วยเคลียร์แลนด้วยเพื่อนติด stone เคลียร์แลนหน่อย โอเคเตะในดงเตะในดงเตะในดงมาเตะในดงมา กด AB กด AB ให้เพื่อนหายโอเคเตะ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 ไปเตะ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 ไป มอนจีมอนจีก็ตอนนี้ก็ไม่เท่าไหร่วะเตะให้หมดเตะให้หมดมาเลข9ก่อนมาลงเลข9ก่อนเพื่อนเดินช้าเพื่อนเดินช้ามาลงเลข9ก่อน
หมดแล้วหมดแล้วหมด
มาลงเลข9ก่อน โอเคขยับมาขยับมาขยับมาสามขยับมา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 
เจ็ดยับเจ็ดยับ
โอเคเฟสส่งนะเฟสส่งนะเฟสส่งนะเฟสส่งดิสมาเฟสดิสส่งมาเฟสดิสส่งมาเฟสดิสส่งมา
มี นี้
เฟสดิสส่งมาเจ็ดยับนะเจ็ดยับนะเจ็ดยับมา โอเคลบแลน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  โอเคขยับมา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 ทางสองขยับมาทางสองขยับมาทางสองขยับมาทางสอง ขยับมาทางสองขยับมาทางสองขยับมาทางสอง มีแจนยูอารี่อ่ะเห็นป่ะเห็นแจนยูอารี่ป่ะ โอเคเตะเตะเตะแจนยูอารี่มาเตะแจนยูอารี่มาเตะแจนยูอารี่มา เฮียบุดดงไอ้สัตว์ ระวังระวังหลังไว้ด้วยนะระวังหลังไว้ด้วยนะ คอขวดทางด้านบนอ่ะแจนทั้งกิวเลย ช่วยกันเตะหน่อยช่วยกันเตะแจนทั้งกิวหน่อยช่วยกันเตะหน่อยช่วยกันเตะแจนหน่อยช่วยกันเตะแจนหน่อย เตะแจนมาเตะแจนมาแลนดงดงเราแลนดงดงเราแลนหน่อยครับแลนดินไว้หน่อยนะตรงดงเราอะ เตะมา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 เจ็ดยับยังไม่นิ่งนะคอขวดอะคอขวดยังไม่นิ่งนะเจ็ดยับอะ โอเคข้ามคอขวดมาข้ามคอขวดมาข้ามคอขวดมา มันมีเจ็ดยับอยู่ในข้างหน้าเห็นปะ damage ยัดท้าย damage ยัดท้ายโซนเจ็ดยับเลย เฟสส่งมาด้วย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  ตีเจ็ดยับด้านหลังเลยตีเจ็ดยับด้านหลังเลย เออยัดมายัดมายัดมาทำไมเขานิ่มจังวะ
ออกออกออกอะไรวะแซดโซนออกแซดโซนออก
โอเครอไอ้กลับมาเลขสามกลับเลขสามเดินกลับมาเดินกลับมาเดินกลับมา เดินกลับมาสาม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 เขาทะลุไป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 ตามสามไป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  ตามสามตามสามไปตามสามไปตามสามไปเราขึ้นไปเลขหกขึ้นไปเลขหกฉีกโซนไปเลขหกฉีกโซนไปเลขหกแล้วใส่สามสุด ฉีกโซนขึ้นไปเลขหกแล้วใส่สามสุดเลย ฉีกโซนขึ้นไปฉีกโซนขึ้นไปเลขหกฉีกโซนขึ้นไปเลขหกเออเราตั้งลงมาแล้วใส่สามสุดนะ3 2 1ยัดสามสุดมายัดสามสุดมายัดสามสุดมา โอเคโอเคลงอยู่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 
โอ้โหไอสัตว์ใครเนี่ยปลดกูหมดตัวเลยไอ้เหี้ย
บ่อลงหน่อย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  โอเคบ่อบึงลงมาบ่อบึงลงมาเตะให้เร็วนะ3 2 1ทับเร็วทับเร็วมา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  ทับเร็วมาเดี๋ยวเจ็ดยับมาเดี๋ยวเจ็ดยับกับแจนมาเดี๋ยวเจ็ดยับกับแจนมาเตะให้เร็วเตะเร็วเตะเร็วกิโลเตะเร็วหน่อยกิโลเตะเร็วหน่อยกิโลเตะเร็วหน่อย เตะเร็วหน่อยหันไปเลขสอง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  หันกลับไปเลขสองหันกลับไปเลขสอง หันกลับไปหันกลับไปไอ้เชี่ยสวิตช์โซนเร็วด้วยประเด็นน่ะ ตั้งรอไว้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 คนจีมันหายไปไหนวะ ไปตีบ้านมันน่ะ ใช่ปะปล่อยเขาตีไปปล่อยเขาตีไปจะได้ต่อเวลาโอเคเดินมาเดินไปทางคอขวดเดินไปทางคอขวด
บ้านโอเจอยู่
แมนโฮ
เดินไปทางคอขวดเดินไปทางคอขวดเดินไปทางคอขวดเจ็ดยับมานะเจ็ดยับมานะใส่เลย3
เคิลเคิล
2 1ใส่มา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 
เคิลเคิล
หมดแล้วหมดแล้วครับครับครับ
เขาบอกว่าขอรีบ้านแป๊บนะ
เลเจนที่
เดินมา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 ค่อยๆเดินมาค่อยๆเดินมา
แล้วมารอตรงทางคอขวดนะคอขวดรอก่อนนะ รอ เดินเร็วหน่อยหลังช้าหลังช้าหลังช้ามอนจิมานะ 3 2 1มอนจิเข้ามอนจิเข้ามอนจิเข้าเฟสส่งเฟสส่งเข้ามาเลยเฟสส่งเข้ามาเลย
อุ้ย กันดีกันดี
เฟสส่งเข้ามอนจิมาเฟสส่งเข้ามอนจิมาเพื่อนเดินตามมาเร็วหน่อยเพื่อนเดินตามมาเร็วหน่อยเพื่อนเดินตามมาเร็วหน่อย ใส่มอนจิเลยใส่มอนจิเลยใส่มอนจิที่โซนเลยใส่มอนจิที่โซนเลยหลังเดินมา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 หลังเดินมาหลังเดินมาอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
อย่าชุบ
ขยับขยับเข้ามานะ3 2 1ขยับทับมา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  ขยับทับมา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  โอเคมาถึงตรงข้างๆเลยเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายมาเลี้ยวซ้ายมาเลี้ยวซ้ายมามอนจิอยู่ทางซ้ายอ่ะทางซ้ายก่อนขึ้นชั้นสองอ่ะ มาทางซ้าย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  ทางซ้ายก่อนขึ้นชั้นสองโอเคขยับเตะไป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  regroup ทางซ้ายนะ regroup ทางซ้ายเรา regroup ทางซ้ายไว้ regroup ทางซ้ายไว้ regroup ทางซ้ายไว้ โอเคหันหลังกลับไปนะ3 2 1หันหลังมาเฮ้ยไปรับเพื่อนทางขวาหน่อยทางขวามีอ่ะทางขวาทางขวาทางขวามอนจิมัน warp ขวามา
เจ็ดยับเจ็ด
ใส่ขวามาใส่ขวา เออถอยหลังมาซ้ายกลับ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 มาซ้ายตั้งโซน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 ทางด้านซ้าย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 หันกลับไปหันกลับไปหันกลับไปรับเจ็ดยับหันกลับไปรับเจ็ดยับ หันกลับไปรับเจ็ดยับกดยาด้วยกดยาด้วย หันกลับไปหันกลับไปรับเจ็ดยับมารับเจ็ดยับมา โอเคโซนเราอยู่ด้านซ้ายนะชั้นสองอ่ะ ย้ายมอนจิมาตรงทางจะลงชั้นสองอ่ะ เชียติดพันชิบหาย ชุบเพื่อนเร็วชุบเพื่อนเร็วชุบเพื่อนเร็ว เชีย ตั้งมาชิดมาทางซ้ายทางซ้ายยืนได้อยู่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  ทางซ้ายกูว่าไม่ได้แล้วรีใหม่ไหม
ไม่ได้แล้วมันฝืน
กดออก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 ฝืนไปฝืนไปกดออกไปกดออกกดออกกดออก
มาเยอะแล้ว
ออกรีกันตายรีกันตายรีกันตายหน่อยรีกันตายหน่อย
ข้างหน้าเลข2เลข3เลข9เฮียเยอะแยะไปหมดเลย
เออรีกันตายใหม่รีกันตายใหม่รีกันตายใหม่ ไอ้เหี้ยคอขวดมาแล้วใส่เลยนะข้ามคอขวดมาแล้วใส่เลยข้ามคอขวดมาแล้วใส่เลยชิดทางซ้ายชิดทางซ้ายชิดทางซ้าย ข้ามคอขวดเลยชิดซ้ายข้ามคอขวดเลยชิดซ้ายโอเคฟังผมนะฉีกไปทางหกฉีกไปทางหก หันหลังกลับมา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 คอขวดแกนออกยังแกนออกยังหันกลับมาคอขวดตั้งโซนคอขวดตั้งโซนคอขวด
เลข9มีนะ9มีกิวนะ
โอเครอตูดแกนเดินแล้วแกนเดินแล้วกลับมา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 สามกลับมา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 สามไม่หมดกลับมาสามไม่หมด run buff run buff run buff โอเครับเลยเข้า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 สองเข้าสองเข้าสองเข้าสอง เข้าใจที่เลขสองเข้าใจที่เลขสอง โอเคดันมานะ3 2 1ดันมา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  ดันมาดันมาคอขวดนะคอขวดนะคอขวดนะยัดคอขวดมายัดคอขวดมา ยัดคอขวดมาโอเคโอเคโอเคเตรียมขยับเตะนะ3 2 1ขยับเตะมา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  ขยับเตะมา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  โอเคให้เวลาเตะ10 วินาทีนะ10 วินาที10 วินาทีคนละตัวสองตัวคนละตัวสองตัว
มี9 9 9 7 9 7มีนะ
เดี๋ยวมันตื่นเดี๋ยวมันตื่นมา โอเคฟังกูนะทิ้งนะ3 2 1ทิ้งเดินเดินมาสาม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  ทิ้งเดินมาสามเดินมาสามเดินมาสาม
มอนจี้มอนจี้
ขยับสามมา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 ทิ้งแจนเลยทิ้งแจนเลยทิ้งแจนเลย
รันรันบัฟหน่อยเจ้าเจ้า
โอเคเดินมาหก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 เหลือนาทีครึ่งนะเดินมาหกเดินมาหก
บัฟเพิ่งบัฟไป
โอเคใส่ที่เลขหกนะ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 มอนจีนะมอนจีที่เลขหกนะโอเคข้ามคอขวดมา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 ข้ามคอขวดเลขหกมาข้ามคอขวดเลขหกมาไปลึกนะ3 2 1เข้าลึกเลยเข้าลึกเลยถ้ามอนจิอยู่นั้นแสดงว่าเจ็ดยับมันหมดแล้วดิ ข้ามมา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 
เฮียเทพหน่วยสัตว์
โอเคโอเคข้ามมาเราตั้งโซนตั้งโซนตั้งโซนใส่มอนจินะ3 2 1ใส่มอนจิมาเลขเก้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 าหลังเราโดนอะไรวะ โอเคเตะมอนจิที่เลขเก้าให้หมดตั้งโซนที่เลขเก้านะตั้งโซนที่เลขเก้านะ
คนไม่โหลดเมื่อกี้อะ
โอเคเตะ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 เร็วเตะเร็วเตะเร็วหันหัวก็ไปหกหันหัวก็ไปหกหันหัวก็ไปหกหันหัวก็ไปหันหัวก็ไปเตรียมเดินลงมาหกนะ 3 2 1เดินมาหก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 
มอนจี้
เดินมาสาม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 ใส่สามมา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  ใส่สามมาใส่สามมา
ไอ้มอนจิสองโซนเหรอวะเนี่ย
ใช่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 
มอนจิ ใส่สามมานะข้ามสามมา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 
โซนนะเซ็ต สามเซ็ตสาม
ใช้โซนต่อใช้โซนต่อ
โอเคโอเคกดไม่ต้องกดยาแล้วใส่เดิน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 ย่ำมาเดินย่ำมอนจิมาเดินย่ำมอนจิมาเดินย่ำมอนจิมาย่ำมอนจิมาใส่ที่สามนะ3 2 1ยัดมาหกก่อนยัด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 หกมาก่อนยัดหกมาก่อนยัดหกมาก่อน ยัดหกมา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 ใส่สามใส่สามรอบนี้ใส่สามเลยใส่สามเลยใส่สามเลย29 29วิ29วิใส่สามมา29วิใส่สามมาใส่สามมาใส่สามมาใส่สามสามสุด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 ยัดแซโซนกับเจ็ดยับมาแซโซนกับเจ็ดยับอ่ะ สามสุดเลยสามสุดเลยสามสุดเลย โอเคเบ้มาทางสองหน่อยเบ้มาทางสองหน่อย10วิ10วิดันมาทางคอขวดดันมาทางคอขวดดันมาทางคอขวดดันมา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 ทางคอขวดดันมาทางคอขวด ดันมาดันมายึดภูมะเขือไว้ยึดภูมะเขือไว้ โอเคโอเคดันมาคอขวดเลยดันมาคอขวดเลยถ่ายมาคอขวดเลยถ่ายมาคอขวดเลย จบวอได้ตรงไหนเป็นพื้นที่ของประเทศเราโอเค ขอบคุณครับ GG เลย
เลขเก้ามีนะเก้ามีกิวนะ
โอเครอตูดแจนเดินแล้วแจนเดินแล้วกลับมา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 สามกลับมาสามกลับมาสามกลับมาสาม กลับมาสามให้หมดกลับมาสามให้หมด run buff run buff run buff โอเครับเลยเข้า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 สองเข้าสองเข้าสองเข้าสอง เข้าใจที่เลขสองเข้าใจที่เลขสอง โอเคดันมานะ3 2 1ดันมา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  ดันมาดันมาคอขวดนะคอขวดนะคอขวดนะยัดคอขวดมายัดคอขวดมา ยัดคอขวดมาโอเคโอเคโอเคเตรียมขยับเตะนะ3 2 1ขยับเตะมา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  ขยับเตะมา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  โอเคให้เวลาเตะ10 วินาทีนะ10 วินาที10 วินาทีคนละตัวสองตัวคนละตัวสองตัว
มีเก้าเก้าเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดมีนะ
เดี๋ยวมันตื่นเดี๋ยวมันตื่นมา โอเคฟังกูนะทิ้งนะ3 2 1ทิ้งเดินเดินมาสาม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  ทิ้งเดินมาสามเดินมาสามเดินมาสาม
มอนจี้มอนจี้
ขยับสามมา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 ทิ้งแจนเลยทิ้งแจนเลยทิ้งแจนเลย
รันรันบัฟหน่อยเจ้าเจ้า
โอเคเดินมาหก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 เหลือนาทีครึ่งนะเดินมาหกเดินมาหก
บัฟเพิ่งบัฟไป
โอเคใส่ที่เลขหกนะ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 มอนจีนะมอนจีที่เลขหกนะโอเคข้ามคอขวดมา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 ข้ามคอขวดเลขหกมาข้ามคอขวดเลขหกมาไปลึกนะ3 2 1เข้าลึกเลยเข้าลึกเลยถ้ามอนจิอยู่นั้นแสดงว่าเจ็ดยับมันหมดแล้วดิ ข้ามมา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 
เฮียเทพหน่วยสัตว์
โอเคโอเคข้ามมาเราตั้งโซนตั้งโซนตั้งโซนใส่มอนตินะ3 2 1ใส่มอนติมาเลขเก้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 าหลังเราโดนอะไรวะ โอเคเตะมอนติที่เลขเก้าให้หมดตั้งโซนที่เลขเก้านะตั้งโซนที่เลขเก้านะ
คนไม่โหลดเมื่อกี้อ่ะ
โอเคเตะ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 เร็วเตะเร็วเตะเร็วหันหัวก็ไปหกหันหัวก็ไปหกหันหัวก็ไปหกหันหัวก็ไปหันหัวก็ไปเตรียมเดินลงมาหกนะ3 2 1เดินมาหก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  เดินมาสาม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 ใส่สามมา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 
ไอ้มอนจิสองโซนเหรอวะเนี่ย
ใส่สามมาใส่สามมา
ใช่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 
เออมอนจิ ใส่สามมานะข้ามสามมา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 
โซนเซ็ต สาม
ใช้โซนต่อใช้โซนต่อ
โอเคโอเคกดไม่ต้องกดยาแล้วใส่เดิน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 ย่ำมาเดินย่ำมอนติมาเดินย่ำมอนติมาเดินย่ำมอนติมาย่ำมอนติมาใส่ที่สามนะ3 2 1ยัดมาหกก่อนยัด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 หกมาก่อนยัดหกมาก่อนยัดหกมาก่อน ยัดหกมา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 ใส่สามใส่สามรอบนี้ใส่สามเลยใส่สามเลยใส่สามเลย29 29วิ29วิใส่สามมา29วิใส่สามมาใส่สามมาใส่สามมาใส่สามสามสุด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 ยัดซะโซนกับเจ็ดยับมาซะโซนกับเจ็ดยับอ่ะ สามสุดเลยสามสุดเลยสามสุดเลย โอเคเบ้มาทางสองหน่อยเบ้มาทางสองหน่อย10 วิ10 วิดันมาทางคอขวดดันมาทางคอขวดดันมาทางคอขวดดันมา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 ทางคอขวดดันมาทางคอขวด เออดันมาดันมายึดภูมะเขือไว้ยึดภูมะเขือไว้ โอเคโอเคดันมาคอขวดเลยดันมาคอขวดเลยไถมาคอขวดเลยไถมาคอขวดเลยเออจบวอได้ตรงไหนเป็นพื้นที่ของประเทศเราโอเค
ตามไม่ทันว่ะ
เฮียมันปั๊มไป200สัตว์200-300อ่ะเฮียนาย
ตามไม่ทัน ทำไม ตายนายไม่ทันเหรอ เฮ้ย ไอ้นายวันนี้เล่นอะไร MVP เหรอ ยับจัดเลย